สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตโครงการ One City Center อีกหนึ่งตึกสูงที่ตอนนี้มีความคืบหน้าสำคัญกำลังเกิดขึ้นเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ One City Center หรือว่า OCC นี้ก็เป็นโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานให้เช่า พร้อมกับพื้นที่ค้าปลีก ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท RaimonLand ร่วมกับบริษัท MitsubishiEstate ครับ ตัวโครงการก็เป็นอาคารสูง 61 ชั้น และชั้นใต้ดิน มีความสูงรวม 275.76 เมตร ตั้งอยู่ในใจกลางของย่านเพลินจิต ซึ่งขณะนี้ก็ได้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับ ล่าสุดเลยโครงการนี้ก็ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างสะพานทางเดินเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้า ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาใช้งานอาคารครับ ทางเชื่อมนี้จะสร้างต่อจากส่วนปลายสกายวอล์กเดิมของสถานีรถไฟฟ้า BTS เพลินจิต เข้ามาสู่พื้นที่สวนขั้นบันไดที่อยู่ด้านหน้าอาคาร มีความยาวรวมทั้งหมดประมาณ 63 เมตรนะครับ และขณะนี้ทางบริษัทบ้านแหลมอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างทางเชื่อม เขาก็ได้เข้าพื้นที่แล้วก็เริ่มงานไปบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการระบุวันแล้วเสร็จที่ชัดเจนแต่อย่างใดนะครับ และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของอาคารสูงระดับแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ